สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีนัดนะคะ จะต้องไปตามนัด นัดของเราก็คือการไปดูคอนเสิร์ตค่ะ <laughs> วันนี้เพื่อนแกจองตั๋วให้นะคะ ตอนในตอนที่เราอยู่เมืองไทย จองตั๋วเรียบร้อย เพราะถ้าจองช้าก็จะไม่ทันนะคะเอ่อตอนแรกก็จะจองที่แฮโนเกตนะคะ ซึ่งเราบินลงมาถึง สอง วัน วันที่ สาม ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ช่วงที่ที่เราไม่จองตอนนั้นค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่สบายหนักมากทั้งคู่นะคะ <laughs> โควิดกินค่ะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนก็เอารถแท็กซี่ที่น่ารักมาให้ใช้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังขายไม่ได้นะคะ เราทิ้งรถบ้านไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ขับแท็กซี่คันนี้ไปที่บ้านเพื่อน จากนั้นก็จะเปลี่ยนรถนั่งรถของเพื่อนไปที่สเก็กเนสซึ่งเป็นเป้าหมายของเรา จากบ้านเพื่อนขับไปที่สเก็กเนสก็ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะทุกคนไปค่ะล้อหมุนมาถึงสเก็กเนสแล้วค่ะ เรามาถึงตอนหกโมงห้านาที เข้าไปในร้านแมคโดนัลล์คนรออยู่ สี่สิบ นาทีได้กินอาหารประจำลุงต้องไปเถียงเอาผลปรากฏว่าเขาทำเอ่อ bin number ของเราหายค่ะ อะไรกันเนี่ย คนที่มาทีหลังเรายังได้กินก่อนนะคะ นี่คือร้านแมคโดนัลล์ที่เราเข้าไปกินเมื่อกี้ค่ะ
Do you like McDonald's?
No, not really, but yeah, when I'm hungry, I can.
Oh yeah, It's okay when we're hungry.
<laughs> Yeah. เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ Skegness นะคะ Skegness เป็นเป็นเอ่อ area ที่ อยู่
Oh, stand in the sunshine.
Yeah, sunshine ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ หลังจากที่ไม่เห็นแดดมาสามวัน
And then you got to see Showaddywaddy.
<laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คือ Skegness เดี๋ยวจะ pan ให้ดูรอบๆนะคะทุกคนก็จะเป็นเมืองคาสิโนนะ <laughs> เป็นเมืองคาสิโนของเอ่อเรียกว่าอะไรอะมุมมุมประเทศทางนี้เนาะทางลินคอล์นก็จะมีแบบนี้ค่ะ ไม่ทุกพื้นที่นะคะโอ้ยคักเนาะนี่ค่ะ เป็นพื้นที่วันนี้ลุงชอนเรามาในทักซิโดสีเหลืองเลยนะคะ เพราะว่านักดนตรีของเราที่จะแสดงคอนเสิร์ตวันนี้ ก็จะรุ่นราวคราวเดียวกับ <laughs> ลุงชอนกับลุงเอียนค่ะ ลุงชอนกับลุงเอียนอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่าลุงชอนแกก็จะมีปัญหากับสุขภาพอะค่ะ อันนี้กระเป๋าที่แกหิ้วเป็นกระเป๋าถังออกซิเจนนะคะถังออกซิเจนต้องสูดออกซิเจน เดินก็ต้องช้าๆค่ะ เดินเร็วไม่ได้
Just go now for
ตั๋วนะคะตั๋วเราสี่ใบค่ะ
G four. I thought they'd have ten. Oh, I like that.
Thank you. ตอนนี้เดินไปก็จะมีแผนผังบอกหมายเลข number ของเรานะคะทุกคน มาดูซิว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ ที่นั่งค่ะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ บอกเลยว่างานนี้ ไม่มีวัยรุ่น ชื่อวงนะคะ ก็คือ Showaddywaddy ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะคอนเสิร์ตจะเริ่ม เราก็ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ได้ตั๋วสี่ใบสุดท้ายที่ที่เป็นแถวเดียวกันสี่ใบนะคะ เกือบละเกือบจะได้แบบว่าคนหนึ่งนั่งตรงนี้ คนหนึ่งนั่งตรงโน้น คนหนึ่งนั่งตรงนู้น โชคดีได้สี่ใบนั่งด้วยกัน เสียงเพลงเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ดิฉันไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยลงแล้วจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงไหม คืออาจจะต้อง ลบพื้นหลังของเสียง background หรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูแล้ว กลัวจะไม่ผ่าน กลัว YouTube จะไม่ให้ผ่านกลัวจะโดน
Come on, everybody! Going down to that G.
Come on with me. I said we're going down to Dirty G's. Hey, what's his name?
Daddy G.
Come on, come on, everybody, everybody. I said we're going down to Dirty G's. Everybody move, rock and roll, like you have never seen. Come on with me. I said we're going down to Dirty G's. Come on with me. I said we're going down to Dirty G's. Get up. Thank you very much. We're going to finish off now, ladies and gentlemen, with a great song. Hello, everybody! I should be saying hello, Skegness! Are you feeling good?
Yes.
You all ready for some rock and roll?
Yes.
Good, because guess what? We're Showaddywaddy. And we're going to be playing, ladies and gentlemen, all the Showaddywaddy hits tonight. Starting off with this one, it's called I Wonder Why.
I love you like I do, na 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 na. I do.
I don't know why I care. I just want your love to share. I wonder why I love you like I do. Is it because I think you love me too? I wonder why I love you like I do, like I do. I told my friends that we would never. I wanna stay and watch T V. Everywhere you look, you stay. Oh baby, I don't wanna love you like I do. I just wanna hold your hand. We'll go out of town tonight. We'll go out of town tonight.
I don't wanna stay in watching T V. And I know you'll understand. Oh baby, I don't wanna love you now. Gotta do this, I just wanna hold you. Be my guest, you got nothing to lose. Won't you let me take you on that secret? Ooh, ooh, baby, ooh, ooh, yes, ooh, ooh, baby, won't you let me take you on? I feel like jumping I feel like baby, oh, baby. Ooh, baby, ooh, ooh, baby, ooh, ooh, baby, won't you let me take you on your turn? Ooh, said, ooh, beautiful. Ooh, won't you let me take you on that secret? Said, ooh, ooh, baby, ooh, baby, said, ooh, baby, won't you let me take you on that secret cruise?
Six, seventy, eighty-five, two pence,
Yeah.
eighty-five, ninety.
Here we go again, just a little rock and roll. Don't fight just a little. Everybody say yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Are you ready? Well, it's time about tonight. Well, okay, let's get everybody doing this. Come on now. Come on. And now do this. And now do this.
And now I'm doing this. Now don't do that, it's stupid. Mmm, it's heavenly. Oh, what a feeling, heavenly. Oh, what a feeling, heavenly. I see your eyes shining bright. Heavenly. What girl, I need your love tonight. Let's walk, let's call under the moon of love. Thank you very much. Good night. Wait for it. <laughs> Shall we do one more? Are you sure? Well, all right then. All right, all you kids, get on your feet now. Move your body. What's what's wrong? You want it, want it.
Let's go.
มาแล้วค่ะทุกคนสนุกมาก กลับออกมาอีกทีฟ้ามืดหรือยังเดี๋ยวไปดูสิโอ้มืดแล้ว <laughs> ฟ้ามืดแล้วค่ะกำลังครบค่ำเลยนะคะ สามทุ่มกว่าๆนั่งรอค่ะทุกคนเพราะว่า ลุง ไปดูแลเพื่อนในห้องน้ำนะคะกลัวเพื่อนจะล้มในห้องน้ำ หูอื้อ <laughs> ตอนนี้ลุงชอนก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วค่ะแต่ว่านั่งพักให้ออกซิเจนตัวเองก่อน ตอนนี้ ลุงดูแลเพื่อนเสร็จแล้วก็ลุงไปเข้าห้องน้ำ ป้าเวก็ดูแลสามีส่วนดิฉันไม่รู้ลงมาดูที่ก่อนแต่ทุกคนวันนี้ประทับใจมากเอ่อตั้งแต่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังไม่เคยดูไปดูคอนเสิร์ตเลยค่ะทุกคนครั้งนี้ก็จะเป็นลุงชอนที่จองตั๋วให้เราตั้งแต่เรายังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ พอเราบินมา ก็ พอเราบินมาแล้วก็ได้มาดูเลยต้องประทับใจมากขอบคุณมากค่ะลุงชอนลุงชอนโอเคใช่ไหม คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะทุกคนคือแล้วก็ดิฉันอาจจะ จัดการกับเสียงของเพลงซึ่งอาจจะมีปัญหากับ YouTube นะคะเดี๋ยวจะพยายาม ให้ดูแล้วก็ให้สนุกไปกับคลิปด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีๆที่ได้รับค่ะทุกคนคือตอนแรกแบบไม่อยากมาเลยแต่พอได้ฟังดนตรีแล้วโอ้โหประทับใจชอบมากๆนะคะเดี๋ยวกลับไปที่ประเทศไทยจะเปิดเพลงในคาเฟ่ของตัวเองนี่แหละ ตอนนี้อีลุงของเราก็ได้คู่เมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสามทุ่มกว่าค่ะทุกคน สเก็กเนสในยามค่ำคืนนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ถ้าภาษาบ้านเราพูดว่าเมืองคาสิโนทุกคนน่าจะเดาออกใช่ไหมคะว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงดิฉันก็แบตจะหมดแล้วค่ะทุกคนคือ วิวทิวทัศน์บรรยากาศก็คงจะให้ทุกคนได้ดูถ้ามีโอกาสได้วนมาที่สเก็กเนสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็จะพยายามตัดคลิปออกมาให้ดีที่สุดค่ะคอนเสิร์ตวันนี้ประทับใจมากเชิญวัดดีวัดดี thank you Veronica thank you Sean <laughs> ลุงชอนก็หอบถังออกซิเจนของตัวเองโอเคค่ะทุกคนแบตเตอรี่ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ลาไป
Believe it, G four uh, still going.
ก่อนบ๊ายบาย
G four, do you remember G four?
โอ้ ten degree it's ten degree now. นี่แฟนคลับค่ะทุกคน แฟนคลับรอนักร้องนะคะ อย่าบอกว่ามีแต่เด็กวัยรุ่น วัยรุ่นเข่าเสื่อมก็มีเหมือนกันค่ะ นักร้องยังไม่ออกแต่ว่าแฟนคลับออกมารอนะคะ <laughs> น่ารักจังเลย